สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์สุทธิชัย หนูนวลนะครับจะเล่าเรื่องการแต่งหนังสือของท่านถึง5เล่มด้วยกันนะครับ ใน5เล่มนี้จะเป็นหนังสืออะไรบ้างเดี๋ยวให้ท่านได้เรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับก็เนื่องจากมีความสำนึกในความเป็นคนพัทลุงอยากจะ บันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวของพัทลุงโดยเฉพาะบุคคลและก็สิ่งที่ สำคัญได้เขียนหนังสือรวบรวมไว้ทั้งหมด5เล่มแต่เล่มแรกที่ผมแนะนำก็คือคนพัทลุงนะครับหนังสือเล่มนี้ มีบรรจุเนื้อหาของบุคคลสำคัญไว้ ตั้งแต่พระนางเลือดขาวหลวงปู่ทวด ขุนคลังเหล็กพระยาทุกขราชพระอุดมปิฎก พระนางมหาเล็กลูกเงาะดำหัวแพรขุนโจรขุนอุปถัมภ์นรากรนะครับมโนราหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุนายตำราณเมืองใต้แล้วก็เทียบเท่าเจ้าพระยาก็มีปลัดกระทรวงท่านอรุณภานุพงศ์ท่านบรรจงสกุลชาติคุณตวัดโชติวานิชหมอปากรมวุฒิพงศ์แล้วก็บุคคลที่บุกเบิกคือคุณรุ่นบุญญานุวัฒน์แถมศิลป์รัตนพันธ์ผู้ว่า อนุกูลสุภายกิจพร้อมบุญยฤทธิ์ศิลปินแห่งชาติสุภาวดีขาวเผือกนักกีฬาซีเกมนะครับเล่มนี้ก็รายละเอียดว่าเป็นยังไงโปรดติดตามท่านก็ไปอ่านได้
ครับครับ
ส่วนสำหรับเล่มที่2ที่ผมได้แต่งก็คือ200 ปี240 ปีกับความเป็นเลิศของเปรียญเก้าชาวพัทลุงเล่มนี้บรรจุ
ครับ
ไว้ทั้งหมดพระที่สอบเปรียญเก้าได้ของพัทลุงมี16องค์นะครับ
ครับ
แล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็รวมชื่อวัดของพัทลุงทั้งหมดเรียงตามพศเรียงตามพจนานุกรมนะครับ
ครับ
สำหรับเรื่องหนังสือเล่มที่3ก็คือรวมเรื่องเมืองรุงเล่มนี้ก็ถือว่าหนังสือใหม่สุดทันสมัยเริ่มตั้งแต่เรื่องศาลหลักเมืองใหม่นะครับซึ่งถ้าท่านไม่เคยเจอไม่เคยพบก็ในหนังสือเล่มนี้ได้แล้วก็ได้รวบรวมไว้ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งระดับโลกก็คือเกี่ยวกับมรดกโลกอยู่ในนี้หมดนะครับศิลปินแห่งชาติกวีศรีไล
ครับ
เล่มนี้ทันสมัยทันหน่อยมากมากครับถ้าอ่านแล้วรับรองทันคนทันเหตุการณ์
ครับ
นะครับก็ขอแนะนำ3เล่มที่ยังเหลืออยู่ท่านสามารถติดตามอ่านได้
ครับ ครับ ครับ
ส่วนที่หมดไป2เล่มก็คือ200 ปีเปรียญเก้าชาวพัทลุงอันนี้ 1,500 เล่มหมดไปแล้วครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งคือเศรษฐกิจพอเพียงได้รับรางวัลจากสมศ.เล่มนี้ก็พิมพ์น้อยก็ได้บทไปแล้วนะครับก็กราบขอบคุณท่านที่สนใจหนังสือเกี่ยวกับพัทลุงนะครับขอบคุณครับ
ครับถ้าสนใจนะครับที่หนังสือยังเหลืออยู่ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่อาจารย์ได้ยังไงครับ
ก็สามารถมา ถ้าที่ร้านก็คือปัจจุบันผมประกอบธุรกิจเล็กน้อยก็คือร้าน KK เคมีและบรรจุภัณฑ์ถนน
ราเมศ
ราเมศนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับโรงรับจำนำแล้วก็ร้านใหญ่ๆก็อย่างเช่นอีซูซุอยู่ตรงข้ามกัน
ครับ ครับ
ก็ถ้าท่านไปพัทลุงไปเที่ยวหรือว่าคนพัทลุงอยากจะได้หนังสือนี้ก็เชิญแวะได้นะครับ
ครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ